Channel Miss tarot สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนะคะ อ่านพลังงานให้ในช่วงของเดือนมกราคมปี 2564 ค่ะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่คุณเนี่ย มีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ แล้วก็ขอให้พลังงานดีๆนะคะ ทั่วสากลโลกเลยเนี่ยอวยพรที่ดีที่สุดให้กับทุกท่านเลยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในปีนี้ค่ะ ตลอดทั้งปีเลยนะคะ และตลอดไปเลยค่ะ สำหรับการเปิดพลังงานนะคะของทางช่องนี้ รายละเอียดการแบ่งราศีเฉพาะทางช่องนี้เขียนรายละเอียดไว้ใต้คลิปให้แล้วพร้อมทางช่องทางการติดต่อ แล้วก็ ฝากคลิปนะคะ playlist การปรับพลังงานความสุขความสำเร็จ ที่เป็นเวิร์กช็อปง่ายๆนะคะ ให้คุณไปทำเองได้นะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยปรับพลังงานของคุณในการเปิดรับสิ่งดีๆ ให้เข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินหรือความรักนะคะ ก็ลองเข้าไปดูในคลิปนี้แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ อาจจะความรักยังไม่ ได้อย่างใจนะคะ ก็ อยากที่จะพบเจอความรักที่ดีๆ อยากที่พบเจอเนื้อคู่สักทีในปีหน้านะคะ ก็ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ กฎทองที่จะทำให้คุณพบเจอกับความรักแท้นะคะ ยังไงเข้าไปฟังใน playlist ได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยให้สมหวังนะคะ เร็วๆ แล้วก็ อย่างที่บอกมาตลอดนะคะว่าการเปิดพลังงานของทางช่องนี้เนี่ยเป็นการเปิดดวงรวมของคนทั่วโลก เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างได้ หรือไม่ตรงเลยได้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของใครก็ไม่รู้ นะคะ แล้วก็ สลับฝั่งกันก็ได้ระหว่างเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ คนที่คุณคิดถึงหรือว่า คบหาอยู่หรือว่า คุณไม่เคยลืมยังมีอิทธิพลต่อใจคุณนะคะ ก็ ค่อยๆใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคำแนะนำไหนที่มัน work คุณคิดว่าเอาไปปรับใช้แล้วมันน่าจะโอเคนะ ก็ยินดีด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวไหนมันไม่ดีต่อใจ มันไม่ตรงเลย มันไม่ใช่เรื่องของคุณเลย นะคะ ก็อย่าเพิ่งอารมณ์เสียไปนะคะ คิดว่าฟังนิทานนะคะ แล้วก็ อวยพรให้เพื่อนๆบางคนที่เขาอาจจะกำลังพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ให้เขา มีความสุขได้เร็วๆเหมือนกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าชาวมีนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆชาวสองเนี่ย แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในช่วงของเดือนมกรานะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ขอดูพลังงานหลักค่ะ Tower นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่า Tower เนี่ย เขามาบอกอะไรเรา หกเหรียญนะคะ เด็กถือไม้เท้า 4ไม้เท้า The Star แล้วก็ 9 ดาบนะคะ Tower คือ ควีนถ้วยนะคะ 8 ดาบ แล้วก็ Justice ขอขยาย 4 ดาบหน่อยค่ะ เป็น4ถ้วยนะคะ แล้วก็ Strength แล้วก็ 3 ไม้เท้า ขยาย 9 ดาบค่ะ Shadow Side 3 เหรียญ แล้วก็ 6 ถ้วยนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณมีนนะคะ ตัวคุณมีนเนี่ย เหมือนกับว่า ในช่วงเดือนมกราก็มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาชอบคุณเหมือนกันนะคะ แต่เพียงแต่ว่าตัวคุณเองอะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองพัฒนากับใครต่อมันไม่ค่อยจะได้ ไม่รู้ทำไม คุยๆไปแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากจะแบบเหมือนกับว่า ถึงจะคนไหนจะมาอกเอาใจเราหรือว่ามาเทคแคร์คุณหรือมาชอบคุณ หรือมายื่นข้อเสนอในความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณอย่างเงี้ย ตัวคุณเองก็ไม่อยากจะรับอะสำหรับบางท่านเนี่ย คนเขาแบบ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตมากๆเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ตัวคุณเองต่างหากที่ไปต่อไม่ได้นะคะ เหมือนแบบเริ่มได้แต่ไปต่อไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมีคนใหม่เข้ามาก็เป็นอีก มีคนใหม่เข้ามาก็เป็นอีก อย่างเงี้ย ตัวคุณเองยังวนเวียนนะคะ ถึงใครบางคนที่เคยแบบห่างกันไปอะ ห่างกันไปไม่ได้คุยกันแล้ว หรือบล็อกกัน หรือว่า ติดต่อกันยากติดต่อกันไม่ได้หรืออยู่กันคนละพื้นที่ไปแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยตัวคุณเองก็คิดว่าเอาคนใกล้ๆก่อนแหละคุยกับคนใกล้ๆมันน่าจะดีนะ ไม่แบบว่าเหมือนอาจจะทำให้ลืมกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวคุณเองหวังว่าตัวคุณเองจะลืมคนคนนี้ ในไม่ช้านะคะเพราะว่าคิดว่า คนใหม่ๆหรือโอกาสใหม่ๆเนี่ย มันก็น่าจะดีอะสำหรับคุณอะนะคะแต่ว่าตอนเนี้ย ทุกอย่างที่คุณทำมาทั้งหมดอะ มันทำให้คุณรู้แล้วว่า คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ดี คุณพยายามที่จะคิดว่า คุณเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้แต่ว่ามันยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะทุกวันนี้บางทีแล้วคุณยัง นอนไม่หลับคิดถึงเขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆตอนที่มีให้กันตอนที่คุยกันแล้วมันสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีใครมาเติมได้เลยนะคะเพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่า กลับไปหาเขามันยากหรือเปล่าตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วเนี่ยเขาไปมีใครหรือยังนะคะคุณก็แอบคิดแอบเครียด ก็ เดี๋ยวเรื่องราวที่มันเป็นปัญหามันจะหมดไปแหละนะคะพลังงานเขาอยากจะบอกว่า อย่ามัวแต่คิดกังวลเลยคิดไปก็เหมือนกับว่าไม่มีทางออกหรอก นะคะ ลงมือทำ สักทีนะคะลงมือทำเถอะนะคะ คุณสร้างปัญหาอะไรไว้ก็เลิกสร้างแค่นั้นเองนะคะ ก็เลิกสร้างปัญหาพวกนั้นซะนะคะแล้วก็ ถ้าคิดว่า จะเป็นคนไหนก็เลือกเอาสักคนอะไรประมาณนี้นะคะจะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่า เก่าก็ปัญหาใหม่ก็ปัญหานะคะเลือกเอาสักทางค่ะแล้วปัญหาของคุณจะหมดไปนะคะคุณมีน ขอดู คู่ กรณีของคุณนะคะคนที่คุณโฟกัสจน นอนไม่หลับเนี่ย ตกลงยังไงดี ชีวิตความรักในช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ในช่วงมกราค่ะ ชาลีออด เขาก็กำลังพยายามลืมคุณอย่างหนักเหมือนกันนะคะ ขอดูซิ อ๋อไม่ใช่ลืมคุณสิ ขออภัย พยายามลืมใครบางคนอย่างหนักโอเค เป็น Page of Swords นะคะ 6เหรียญนะคะแล้วก็ ไนท์ถือไม้เท้า สเตรน แล้วก็5ถ้วยขอขยายชาริออต เป็น The World Justice Tower ขอขยาย5ถ้วยค่ะ เป็น7เหรียญนะคะแล้วก็8ถ้วยนะคะแล้วก็5ดาบนะคะ ตัวเขาเองมีคนเข้ามาชอบในช่วงนี้มีคนมาพยายามนะคะ มาทำอะไรดีๆให้กับเขาแหละ แต่ มันเหมือนกับว่า ก็ยากเหมือนกัน ที่จะเอาชนะใจนะคะเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะเคยมีปัญหาส่วนตัวนะคะมาก่อนในเรื่องของความรักนะคะ คือความรักที่แบบว่าตัดใจยากเดี๋ยวง้อเดี๋ยวคืนดีอยู่นั่นแหละอะไรประมาณเนี้ย แล้ว มันจำเป็นที่จะต้อง ห่างกันไปเพราะว่า มันมีปัญหา เรื้อรังยาวนานนี่แหละแล้วก็ทำให้ ตอนนี้เขาคิดว่าเขาจะต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วหรือไม่ก็ ต้องเข้มแข็ง ต้องควบคุมตัวเองให้ได้แล้วว่าอย่าไปเสียดายคนคนนั้นเลยถ้าเขายังไม่หยุดที่เรานะคะเขาพยายามตัดใจแล้วก็พยายามที่จะแบบ เหมือนกับว่า move on อะเพราะว่ามันก็นานแล้วนะคะ ใน การที่ได้ห่างกันไปหรือความสัมพันธ์ที่มันแบบ พังจบลงไปนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็ เขาก็ อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างเข้มแข็งขึ้นแหละนะคะ แต่ก็ถามว่าลืมใครบางคนหรือ move on ได้หรือยังยังถ้ามีใครเข้ามาแล้วเขาจะคุยด้วยไหมคุยค่ะ แต่แค่ว่าไม่ได้จะใจอ่อนง่ายๆนะคะขอดูความพยายามก่อน ทีนี้ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณคะคุณใช่คนที่เขาแบบ ลืมยากไหมนะคะ คุณมีน เป็นเดทนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ เป็น Lover นะคะ 2ไม้เท้า เป็นไนท์ถือดาบ 9ถ้วยนะคะ แล้วก็ 4ไม้เท้า เดทคือ 3ถ้วย The World แล้วก็ 5 ดาบ ก็เป็นคุณนะคะ เป็นคุณที่เขายังลืมยากเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่า เขาจะยังคิดถึงคุณมากและยังมั่นคงกับคุณอยู่ก็เถอะนะคะ ตอนนี้เขามี เหมือนกับว่ามีทางเลือก ให้กับชีวิตแล้ว ไม่ใช่ว่าเหมือนกับว่าในช่วงที่แล้วที่แบบรักคุณจนไม่รู้ จนเหมือนกับคุณไม่มีทางไปอะ รักแต่คุณอะไรก็คุณเป็นที่หนึ่งในใจ อะไรก็ต้องคุณ ตัดยากอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้เขาเริ่มมีทางเลือกอื่นๆในชีวิตแล้วนะคะ เริ่มมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นแล้ว ถึงมันยังจะไม่เต็มร้อยหรอก แต่มันก็มาก มากพอที่จะเห็นคุณค่าในตัวเอง นะคะ ไม่อยากที่จะ แบบ ทำอะไร ไปแล้วเนี่ยมาเสียใจทีหลัง เขาคิดว่าการที่ เขาเคยรักคุณอะ มันเหมือนกับว่าตอนนั้นเขาไม่ไตร่ตรองให้ดีนะคะ ทำให้เขาต้องกลายเป็นช้อย ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงไม่ลืมนะคะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าจะมาเป็นแบบสถานการณ์ที่ มีตัวเลือกอื่นๆด้วยเนี่ย แล้ววนเวียนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวกลับมาดีกัน เดี๋ยวก็หายไปอย่างเงี้ย เขาไม่เอาอีกต่อไป เขาพร้อมจบนะคะ แล้วก็ ขอที่จะ ยังไม่ตัดสินใจกับใคร จนกว่าคนคนนั้นจะมาเติมเต็มเขาได้จริงๆ แล้วก็ ขอให้เป็นความรักที่มัน มั่นคงนะคะ ถ้าสำหรับบางคนเนี่ย เขาอยากคบหาแล้ว เหมือนกับว่า ดูใจกันไปแล้วก็สุดท้ายคือจบด้วยความ น่ายินดีคือการแต่งงานนะคะ หรือการที่ดูแลกันอย่างที่ว่าวางใจได้ คนรอบข้างมองมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย มองมาแล้วเห็นความรัก ของเขาแล้ว ชื่นชมนะคะ ชื่นชมแล้วก็ยินดีด้วยอะไรประมาณนี้ เขาอยากได้ความรักแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณให้ไม่ได้ อยากเอาเขาเป็นช้อยเฉยๆ หรือเก็บเอาไว้แล้วก็มีคนอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คงพร้อมจบอะค่ะ นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่า ถ้ายังอยากมีเขาอยู่แล้ว คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาไหมนะคะ ขอสรุปให้แล้วกันว่าแล้วสรุปจะเป็นยังไงล่ะ ยังไม่ลืมกันนี่นา เดวิล สรุปคือ 6 ไม้เท้า Magician 6 ดาบ King of Cup แล้วก็1เหรียญ Devil ขึ้นมา Devil อีกแล้ว แล้วก็ Death แล้วก็8 8ถ้วยนะคะ มีโอกาสนะคะที่จะ สมหวังกันได้อยู่ หรือเข้าอกเข้าใจกันได้นะคะสำหรับคู่นี้ แต่เพียงแต่ว่า ให้ไปพิจารณาตัวเองว่า เราอยากได้ในสิ่งที่อีกฝ่ายทำให้ไม่ได้ แบบ หรือเปล่านะคะ อย่างฝั่งหนึ่งเนี่ยอยากที่จะเอาความสัมพันธ์กลับมาก่อน โดยที่ว่าตัวเองยังไม่นิ่งนะคะ มันก็ไม่ได้สินะคะ เพราะว่ามันทำให้มันไม่มีความสุขอะพอคบไปแล้วมันก็เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนะคะ หรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยากได้ ความรักมาแต่ว่าตัวเองก็ รู้อยู่แล้วว่าเขายังไม่พร้อมเนี่ย มันก็ไม่ได้เช่นกันมันก็ยังไม่ได้แบบ ตอบโจทย์ ที่จะทำให้มีความสุขได้ทั้งสองฝั่ง คือมันไม่วินวินทั้งคู่อะนะคะ ตรงนี้ให้ระวังให้ดีว่า ขอให้มีความจริงใจ นะคะ ขอให้มีความจริงใจ แล้วก็ ไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมที่จะได้ความสัมพันธ์นั้นมานะคะ แล้วมันก็จะ พบกับความสุขสมหวังได้นะคะ ตรงนี้ เหมือนกับจะขึ้นมาเตือนเลยนะคะว่า เรียนรู้นะคะที่จะ มองความรักด้วยความจริงใจนะคะ แล้วก็ให้ความจริงใจไปนะคะ แล้วคุณถึงจะได้ ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกทรมานนะคะ ก็แปลว่ามันไม่ใช่แค่นั้นเองนะคะ ใช้ความรักนำทางนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ แล้วก็ทุกๆท่านเลยสำหรับชาวมีนและชาวสองด้วยนะคะ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะคะ ขอให้ผ่าน เรื่องราวที่มันไม่ได้อย่างใจนะคะแล้วก็สมหวังสักทีเร็วๆสักทีนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะเป็นต้นเหตุแห่งความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำหรือว่าความคิดนะคะแล้วตัวคุณเองก็จะมีสิ่งดีๆตอบกลับมา ได้เร็วมากขึ้นนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้จบแล้วสวัสดีค่ะ